ฮะ มาปิ่นมา
เอ้า
บ่ได้ว่าไอ้ห้าวเลย
เอากระโตกนะ เลยพี่น้องกินแกงหน่อไม้
มาให้กระตุกเต็ง
มาพี่ฮัม
บนหน้าเต็งอาตุน
มันกระดำนะ
หอยตัวอยาบ้างกองอีกทีเลยปลาตัวเต็ม
เต็มด่า
อันเต็งสิใส่พักใหญ่ ห่วย
ได้คือคนนี้มา
จะเอามีดใหม่ใส่
แม่บอกแม่บอก
บอกแล้ว
ให้แกงใหม่เขาจะกินช่องเสี่ยวเขาไม่เตี้ย แกงใหม่เขาจะกินช่องเสี่ยวเขา
วะ
เสียเสียเนาะ
เฮ้ย
แล้วก็สุดเตะ
คันว่าพื้นคล้ายขายกะเต้งนะคะ12 บาทนะเฮ้ย
พอมอนยันจะสลุ่มจริง
นี่เด้เสี่ยวผู้นี่น่ะ เออผลได้12ผู้บาทคอเบอร์โทรอันพัน
ช่องแต่ปี 2019
เฮ้ย มันขอเบอร์อ้าวพวกนี้ไปมาได้น่ะ แม่ขอห้อง
มันกินหมดเลย
นี่ล่ะ
อันนี้เด้นี่ปลาคาปิเลือ
พี่ฮัมมาพี่
มาโลด
เห็นอยู่อันนี้เบิ่งให้
เห็น
แกงหน่อไม้
ต้องกินดอกดูเอิญกินแหละมีกินกระซัง
เอาใกล้ๆเนี่ย
ทีผมให้เขาไว้ในสวนมึงเองล่ะ
ไอ้ผู้สาวไปยะ
ไงผู้สาวเว้ย
ผู้สาวคือสิมี เมียค่ะ
ดินคือถาไว้ในทู
ไปกินได้ก่อน
แม่นบอกกิน ดินมือคือถาไว้แฮม
กำลังเสียบักคำกำลังเสียบักคำ
กินเถอะ
กินไงกินแต่มันอ่ะ สมเดียวกินแก้หน่อไม้
สบายดีเด้อพี่น้อง
ยังก็บอก
มาเลย
เอ้ยห่วย มาแต่ไซก่อนนะบ่
เรียกหน่อไม้ต่อ
วือวืออยู่บ่
อืม
บ่ได้ซื้อเขาเลขมันได้ซื้อเลข
มอนี่ม่วนพักกันกล่อง เดี๋ยวหมักแต่เฮา
บ่ทันเลยฮู้ยังฮู้มีแต่งาน
เต็งผูกอย่างนี้เลย เป็นป่าอยู่
ป่านี่ใช่ไหมไปกินดอกคุณจากป่า
มันย่ำนะมันก็ในมันก็หล่น
สามต้นนะมาปลูก
มันไปป่าอยู่
มือนะลุงน่าใส่แดกบ่ ลุงน่า เขามันติดต่อแล้ว
มันจะเกี่ยวกับตัวเอง เพื่อไปลง
ลูกเอาเงินก่อน
จะพังกับพัง ว่าวันที่เอ็นมีวันที่สี่จะเกี่ยวกับว่า
แม่หาเงินก่อน
เสียความพัวซะหน่อย เสียจกตากัน
กลัวไปเลยเกี่ยวเฮ้ย
อ้าวชิหายแล้ว
เราพังใส่
อย่าพังเกี่ยวโลด
<laughs>
รออะไรบ่ จัดไปเลย
มันละพัวบ่ได้เกี่ยวเลย มื่นจะไปทงไหน พัวบ่ได้เกี่ยวน้ำเลยพัวไปนำรถบัส พอจะได้เช้าคนอยู่เลย ไปทงไหนมื้ออื่นพอจะได้เช้าคน
แม่น้องดำจะไปใช้แม่มินนี่อยากได้เช้าคนจะหามาให้ได้บ่
เกี่ยวใช่เลย
สิมีค่าในหน้าให้
จักเขาก็ยังบ่ฮู้
นั่นติดต่อที่คนงานไปแบะ12
แม่น้องดำ มีค่าในหน้าได้เนี่ย
เบาดาวจองแล้วคนงานเท่านั้น
เราอยากได้ 15
ฮะ
เบาดาวจองเมื่อวานแต่เมื่อคืนแล้ว
บ่ดาวจองเลย
จ้า จองแต่ตี 5:60เจ้าฮักก็มาบอกตอนบ่ายโมงเจ้าบ่ทันแล้ว
เจ้าบ่จองแต่หาโมงแรงว่านนี้
บอกไปใส่อีก
เจ้าเก้ขึ้นแม่เจ้าแม่ 220
บอกไปใส่
จองแต่หาโมงแรงว่านนี้ก่อนเบาดาวอีก
จักแม่มินนี่ก็ มีงานให้
เดี๋ยวไปถามนายน่ะนายอันยังก่อนนายจ้างก่อน
นายจ้าง
มาจองอันนี้มาขึ้นก่อนเขาจองด้วยยามาว่า
อ่า
ไปทำนายจ้าง
คนที่เจขึ้นบ่ ไปถามคนจ่ายเงินก่อน
ว่ายคันว่าละ350เขาก็สิ
เอาแหงว่าไป 350แล้วบัดนี้
โอ้ย
อืม
เกี่ยวเขาเป็นก็ยังไปแล้วเลย
ของไรช่องละเช้า
สิว่าสู่พี่เพ่นแต่5 โมงแล้ว
เขาเจ้าของบ่เกี่ยวสำเนาะ
<laughs> ยันเขาพ่อคน
มื้อละ 300 น่ะ
ยันเขาพ่อคนก่อน
แม่ตามื้อละ300แล้วอัน6
ฮะ
โมงเช้า6 โมงเช้า6 โมงแลงวันละ300นะ
เอาครับ
เอาโลด
เฮ้ยเจียวของแม่ตาเต้นที่มาแต่7 โมงเช้า
เดี๋ยวบอกได้
แม่ตาเพิ่นราคาหมักเตง
5 โมงจะมืดเลยมันคือ
7 โมงเช้าได้บ่ได้ 7 โมงแรงไง
6 โมงนะยันก็ มือกันอยู่
จ้ากันแม่ตาจะมีเงินจ้ามันจะขายหมักแตง
มันบอกคือย่ำมันเฮาดำหน้าเลยเนาะ
ชาน้อมมาไหมลูก
6 โมงตะเวนยังเลอะอยู่
5:30นะมืดแล้ว
7 โมงยังดำนาได้
แม่นอ้าย
5 โมงกว่าตะเวนตกแล้ว
ย่ามนี่นะกลางเว้นหน่อยกลางคืนหลายย่ามดำหน้านะกลางเว้นหลายกลางคืนหน่อย
แม่น
ก็คือนั่งหัวแรงอะนะ
โอ้ยจนดึกนะหัวแรงจะเล่นชั่วโมงนี้นะ
6 โมงอะเนาะ
โดย
เวลาเนาะ
มืดแล้ว6 โมงอะ
กะเว้นสั่นก็ขึ้นยาวเดี๋ยวนี้นะ ยามอันดำหน้านั่นก็ขึ้น สันกะเว้นยาว
นอนกันคือเจ้าหัวเมื่อมาไปเบิ่งโมงพยังบ่ายโมงอยู่หัว บ่ยามดำหน้านะอย่าแจ้งอย่าแจ้งหาโมงหาโมงครึ่งนะหาโมงหน่อยๆนะลูกมานะกึ่งปึ่งเลย
อืม
อันนี้หาโมง30ยังมืดสลัวอยู่เลย
มืดได้อันนี้
ระวัง
จะได้ว่ายกให้แม่เฒ่าเจ้าเอาคะแนน
งั้นหรอ
ยามนี่ถึกใจไม่เท่าใจได้เฉยๆ
บ่
ก็ขึ้นยาวนี่เพิ่นถึกใจเพิ่น
ถึกใจเพิ่น
กูไปนั่งเลยจะได้ไหม
เพิ่นอยากให้มืดอยู่ก็ขึ้นน่ะ14เอ้ย15มื้อ
<laughs>
<laughs> ให้แจ้งน่ะ3มื้อ
โอ้
เดือนหนึงอันนี้ให้มืดหลายกว่าเลยนะ
ดีแล้วคนอื่นจะกินไปหยังยังเลยมามืดเลยไม่ได้เห็นยัง
หัวยังไงว่าแม่ ตัวยัง หัวมันมืด
พอแล้วมันก็สิเข้ามาอยู่ดอกบ่มืดเลย
ไป อันยัง ใช้เบิดเลยได้
ข่าวเสื้อก็ยังมันเป็นก่อยย้อนเกียกคายลวดแล้วเนาะมือ 15มือ
โอ้ย <laughs> บ่มีโอกาสเกี่ยวเด้อมือตลอด
จะไปกินบริงาม
ไปกินยังไง ใส่นี่ใส่นะเบิดเลยได้เนาะปลาเนาะ
เบิดแล้วได้ลูก เบิดแล้ว
มี
จักเบิดอิหยังก็ได้
โอ้ยอ่อนเอ้ยไปเลย
มาเอาพอได้เอาพอได้ พอได้นี่บ่ซื้อเลขบ่มีพอได้
แม่แม่
ไทยบ่บ่นี่
บ่ชื่อดอกป้าเอ้ย
มื้อนี้
ในเช้าบอก
ซื้อก็บ่ถูก
ไปขอเลขในต้นกล้วยเมื่อวานเอาเด้อกันไปอยากได้
ได้หยังละบาดเนี่ย
ต้นกล้วยมันคือพญานาค มันออกกลางอันนั้นเด่นกลางลำน่ะ
ที่ว่าเสาสีสุกอันเอาลงในเฟซนะบ่เออ
เออ ถ้าไปคล้องเมื่อวานนี่นะ
ได้ตัวใด
เห็นทวิตนะเห็นหาศูนย์
เอาแล้วลูก
พังมึงเด้อพี่น้องเด้อ
บานเลขหกมันอยู่กลางกลาง
650
650 560 แล้วก็เลขหน้า
เออไอ้พอได้พอได้
ธรรมดาเด้อนี่เด้อ
หน้านะอย่าลืมเถือบุญมีแพ้กระดิ่ง
เอาไปถึงแล้ว
เอาหน่อยแหละชิตันหาซิบเก้าซิบนั่นแต่เลขสะ
ไปถือทางเลยวะ
ถึงทางแล้วน่ะ
อ่ะเล่นศูนย์ศูนย์ไปนั่
ไปบีบมันเลยลูกไปบีบมันเลย
เล่นศูนย์ศูนย์ไปนั่ยันมันตัวข้างกลางยังมันเป็นเลขศูนย์เบิ่งหนึ่งคือเลขหกเบิ่งคือเลขศูนย์
มาพระดาเอาให้มา มาพระดาเอาให้มา ลงมา โดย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 เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
วีมันอ่ะเก้าเก้าวี
ใช่เด้เบิ่งพระดาสิเอาน้ำให้เด้อ
กล้วยอยู่
ใช่ว่าโอ้ยหลายอยากได้น้ำได้นี่
รอไหม หืม
อยู่ในเตือนไผกล้วยน่ะ
เพื่อนประดำ
เด้อ
อันเงามันคือพญานาคนี่มันโคตรมันออกกลางลำโพดปีแล้วก็ซี่กันเทิงโพด
มันออกกลางลำ มันบอกขึ้นยอด
โอ้
มันแตกออกในกลางลำมัน
โอ
เออ้โคตรเราเงาอยู่
ปีมัน
สร้างเป็นเนาะเหล็กพญานาคได้เจ้าช่วยเจ้าอย่าปลาได้เหล็กพญานาคนะ
เลขหน้าก็
อืม
เพนศูนย์หาข้างแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ศูนย์หาหาศูนย์ เอาแม่เถอะมีดวง
อ้าว
วีมันอะเก้าวี
เก้าวีอีก
ตีจะเบิ่ง แต่ตีจะเบิ่งเถอะมีดวงเนาะว่าบ่ได้นะ
แมนตีเอา
อืม
ไม่ฝา อ่ะพอละหลายเลยเอาไปให้แม่เด้อ ไปให้แม่มาห้ามผูกให้แม่เด้อ
เอาไปในใส่ลูก
ไปให้แม่ไป เร็วเร็วเร็ว
จาม
แล้วนางลูกบัวอร่อย ก็จะว่า
โดยภาษาไทยคลิปอยู่ โอ้ยกันดื้อดื้อดีนะ
จอยรู้ว่านะ
กันดื้อดื้อดีนะ
อืมครับ
แกน่ากิน
งานมันหวดส่งนะ
มันฮักครับ พอมึงมันเหมือนหมาเห็นมันหู แฮนฮักหัว
สู้กับบ่ว่าว่าเรา
นักง่ากับหมูฮักค่ะ
โดยไปแล้ว
แฮงมาฮัก ไม้ของกู้ค่ะ มึงมาบีบี
พี่จอยไปว่าเรา
เปิดจัดวีลงมาแล้ววะ
อืม
มาเกี่ยวเอาน้องเคยไปซักยา
แล้วมาคุมมันเคยไปซักยา
ใช่ลูก ใช่ ไปแล้วไปแล้ว
ฮักมาให้ถึงเมื่อนะฮักไม่จ่ายให้ ลุงหม้อมว่าครับพี่อายพ่อนะพี่อายหรือลุงผมบอกนะเอาลืมลุง
เฮ็ดกันมานะ
ซักบัดถามเหรอ
นั่งอย่าง ไปแล้วอ่ะที่เอาหนำครับ
น้ำเค็มเลย
โอ้โห
เค็มเดือนซ้ำเลย
ให้แม่เด้อ ให้แม่ออนพูดแม่ออนจะกินน้ำไปได้นะ ไปให้แม่ออนไป
เค็มบ่ถึงเสียงเถื่อ
โดยโดยโดย
บวบแซ่บเนาะไม่ยำกอด
หยาอันนี้นะหยาหยาถึกส่งพอดา เห็นบางหยาหยาว่าซั่น หยา หยาถึกส่งคอย
ปีมันกินได้เฉย
ไปหาระบาดยืนหายไปลูก กูหาระบาดยืนหายไป
ระบาบีเข้าไป
โดยโดยโดย
มาแม่
มามาคอยเย็นให้มา
เห็นถามเอ้ย ชื่อเบิ่งเด้อถือดวงมี ตัดหน้าตัดล่างมาเบิ่งหมักตัวได้ก็เอาตัวนั้นว่าบ่ได้ได้
ยังไม่มาให้ระบาดยืนนะ
จะไปขับมันอยู่เลย
หกหาหาหก
จังเจ้า
พวกหาพวกคำเบิ่งเอาจ้ะ
หกหาง
มาเบิ่งมาเบิ่งคอยเย็นให้อ้ายก็ลูกมา
ไปฟาดออกที่โอ้ย
นี่ของอ้ายได้นี่ของอ้ายได้นี่ลูกของอ้ายเด้อเด้อบอกหลาเธอเอาตัวนั้นแหละ
เสียใจไปว่า
อยู่เรียมันนะ
เฮ้ย
มันอยู่กับหมู่มันจะอยู่ห่มอยู่ห้องบ่
ลองเบิ่งเถอะดวงจะมาหกหาหาหกก็เอาโลด
บอกเอาไปเว้ย
มันยังเนี่ย
บ่จะน่ะเจ็บหลังอยู่ไหมเฒ่า
มันเขาเงียน
ถ้าเราหนังเฮิงก็บ่ได้ตั้งแต่บล็อกหลังมัน หนังเฮิงก็บ่ได้ เจ็บ
ไอ้อะไรเขาบอกเขาหัดไว้
เขาบริหารแล้วเขาขี่ตัวอ้าวอย่างว่าแนมมึงดูแนมมึงกล้องแนมมึงกล้องว่าจ้ะท่านนี่ก็อวยจะกล้องไม่ใช่จอกหน้าก็เป็นผมมาจูบอยู่หลังพี่ หมอกับหมอตัว
นอนลงกับกระแทง
เขายังจูบใจนะเลย
จะแข้งจะแข้งว่าฉันแนมกล้องแนมกล้องว่าฉันท่านนี่ก็แนมหาอะไรว่ากล้องอยู่เนาะแนมหาก็บ่เห็นทั้งเจ็บกับปะนี่ผมมาจูบอยู่หลังจ้ะพี่
เออ
บ่พ่อนาทีเนาะไปถามเนาะ
กล้วยมันออกจากวีเลยนะ
บ่จักเจ็บเลยจือ
เก้า
เลย
กล้วยนั่น
มันก็มึน
ที่มันออกในต้นน่ะได้เก้าวีผม
กาวี กาวีแท็กซี่ขึ้นเลยเป็นโจมขึ้นหน้ามันนะเงาแล้วก็โคตรคือ
มาขี้กันเพิ่ง
พญานาค หมาชี้ขึ้นเทิง
ก็เป็นเถื่อ
ชี้ขวดไปเทิง
สองเถื่อนะกูเขาแทงสองเถื่อ
อันนี้รู้สึกแต่เขาแทงเสียเดียวแล้วก็แล้วเลย
กูทำมาสองเถื่อ
ไปนี่ก็มีแต่ข้าวป่าแต่นี่เจ็บขวดขวด
อืมบ่ได้ยิน
ได้ยินแน่ก็มึนตานะตาพังนะเขามีแต่ผัก
อ่าอ่าอ่า
เบิ่งแม่นางเราแล้ว
เอาเพียวก็โหลดกันในนาง
แต่ก็ว่าแค้นของเขาแล้ว เขาก็เอาผาบัง
ก็ที่มีหมอผู้ชายมาหนังเครื่องหัวหั่นเราบ่ได้มีพิจารณาเครื่องหัวเป็นได
สองคน
อยากนอนบ่อยากนอนบ่อยากกับเปลี่ยนกันมา อยากนอนบ่อยากนอนบ่นั่ง
เขาให้นอนบ่
บ่ บ่เขาเจ้าก็ให้นอนแหละเขาอยากนอนแล้วนอนแล้วเด้อเขาเจ้า
ไปให้ระบาบีบใจให้ลูกไปไม่แม่กินไป
แล้วก็เขาก็รับหัวเมือมากก็ได้ยินแต่เจ๊อีหายแงะแงะ
ให้ระบาบีบ
มึงรับมึงน่ะ
อืมโคตรเลย
มึงรับ
เออ
แล้วมัน รับนี่
เอาเฮิงบ่
มันทั้งเติบแล้ว
เดี๋ยวจะฟ้องกันขึ้นหอ
ให้ระบาบีบให้ไป
ทำเอานอนรถ
พิเศษ
มันตื่นมา
เออเนาะ
ขึ้นห้องพิเศษบัดอันปั๊บยามึนเบิดมันจะแจ้งจังขึ้นหรือมาอยู่เตียงก็คือผ้าตีนนี่ <laughs> ที่ว่านั่นนี่จะดอกตุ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 กอยู่เนาะมันก็มาสั่นที่ท้องเจ้าผัวนี่
อ่า อ่ามันละมันเจ็บที่เนาะ
ว่าย
เข้าห้องเขา
ด่าบอกอีก
เขาพื้นกับลุงมันเข้าไป ตามเขาเป็นยังคือสั่นคือเกลือแท้ เพิ่นว่าเป็นยังสิ
แซ่บบ่
สั่นโทษนะเจ้าก็สั่นบ่
แซ่บบ่ลูก
สั่นแล้ว
แซ่บบ่
ห้าวก็สั่นคือกัน
ดังหน่อยสิดังหน่อย
สั่นโทษ
กูถามหมอเลยเนี่ยกู
สั่นเวิ้งมาได้ห้าน่ะ แล้วก็เจ้าก็มาซักอีกแล้วยังเสียหนาคาต้องเถื่อซักบ่
ดังหน่อย
บ่ได้ซักบ่เจ้า
อื้อหือ เออเอาสิดังให้มา
ห้าน่ะมาซักเสียหนาคาช่องคำเถื่อบ่ จะได้แจ้ง เห็นบ่ผ่ากับผู้กันพาเห็นบ่แต่ละคนกับผู้กันเห็นบ่ แต่ประสบการณ์แต่ละคนมันบ่คือกันน่ะห้าพันก็จะมาซักเสียหนาคานี่สามเถื่อบ่
นี่น้องไม้
สักอย่างนะ
อืม
ต้องจากประพาแล้วล่ะมา
เออ
อืม
อยู่ของประพืช
พอแล้วพอแล้วกินเลยบักหลานนะ
อืม ก็จะนำมาซักบ่จักใส่น้ำเกลือบ่จักซักใส่คา
นี่น้องไม้นี่ นี่
โอเคพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกคนหลายๆพี่น้องพวกไปสุขทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทางนี้สินบมือถาแล้วพี่น้องเอ้ยเอาบาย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  ทุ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  ทุทุทุ
มาแม่กินแน่ละ
ทุทุทุอย่าไปใกล้เด้อน้องนอนนะเด้อ
ฮะ
ด้า
หามันน่ะแม่กินแน่
แนะนำให้แม่แล้ว
เฮ็ดเด้
วันคลิปหน้าพี่น้อง
ลงเอามาให้เรากินเอามากินเองมันแกหน่อไม้
สำหรับคลิปนี้สบายดีผมเอาน้ำให้แม่เพิ่นแล้วผม
อย่าเด้อเอามากินไรตา
เก่งขนาด
บ่ได้ถมน้ำลายลงจ้ะบ่ะ ฮะ